มีการแสดงการต่อสู้และจับจระเข้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
ถือไปดีๆอย่าสะบัดลูก โยนไปเลย โยนหรือยัง เอ้ยอย่า
ท่านที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นรับบาตรตามด้านบนก็ได้เลยนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวเองขึ้นมาโชว์ ท่านได้ชมกัน ไป เดี๋ยวเอาความจริงมาพูดกัน สวย สวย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  เอาไปติดตามท่านน้อยสมภพนะครับยาวศีรษะเขาใส่ปากจระเข้ตัวนี้ท่านได้ชมกันนะครับ เอาละครับติดตามท่านน้อยสมภพ เจอสมภพกินเฮ็ดกินเมาส์ก็ได้ ครับระหว่างที่นักแสดงของเราครับลีลาใจเพิ่งโยนเก็บเงินรางวัลลงมานะครับ จระเข้กินได้ โอเคครับติดตามดูนะหนูน้อยวิเลนนะครับเดี๋ยวเขาจะเอามือเขาล้วงเอาเงินในปากจระเข้ตัวนี้ออกมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ติดตามนะครับว่าจะล้วงออกมาหรือหมดยังฝากนะครับ นะครับ หมดยังเอ่ย ยังเหรอ ไป ลิ้นจระเข้ เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่า ไอ้ยกกันทำไม นะครับ ฟาร์มครับเดี๋ยวเขาจะอุ้มจระเข้ขึ้นมาโชว์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับคอยติดตามดูนะครับว่าเขาจะอุ้มจระเข้ขึ้นมาบนบก ให้ท่านได้ ชมกันได้อย่างไม่สะดวกปากนะครับ ขึ้นมาแล้วครับท่านน้อยวีระเดชและแล้วสองหนุ่มเราก็เช็คท่าให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกจากฟาร์มจระเข้สวนสัตว์สมุทรปราการ ครับเดี๋ยวอีกหนึ่งมุมนะครับ นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ Goodbye thank you เดี๋ยวพบกันต่อไป ขอบคุณครับท่านที่สนใจชมการแสดง ท่านที่สนใจจะถ่ายรูปจระเข้เดินลงมาด้านล่างได้นะครับ ไม่มีอันตรายนะครับ Hello, you want take photo with the crocodile?
ผลงานการแสดงโชว์ของช้างแสนรู้และผลงานสำหรับทางลุยเชือกแรกนะครับเป็นช้างเพศเมียนะครับเรียกว่าช้างพังนะครับ และควานช้างคู่ใจนะครับควานช้างคุณอำนวยนะครับ และติดตามอีกหนึ่งเชือกนะครับคือช้างน้องแบงค์นะครับสำหรับน้องแบงค์นะครับเป็นช้างเพศผู้นะครับซึ่งไม่มีงานะครับเนื่องจากน้องเรานั้นเป็นช้างสีดำนะครับสำหรับควานช้างคู่ใจนะครับควานคู่นะครับ การขอสวัสดีครับครับขอสวัสดีรอบ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที เดี๋ยวเราดูที่ท่าแรกครับช้างนั่งเก้าอี้ยกสองท่านะ เอาละครับมีกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์นะครับเตรียมตัวเก็บภาพสวยๆกันได้นะครับ เอาแล้วครับน้องแบงค์หมอบลงกับพื้นทรายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาละครับพี่เลี้ยงโดดขึ้นสู่หลังช้าง เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วครับ เอาหนึ่งสองสามน้องแบงค์เชียว นี่ครับบอกนั่นแจกรอยยิ้มหวานน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับเรียกว่าช้างยิ้มนะครับ คุณสุภาพสตรีเห็นหน้าท้องน้องแบงค์แล้วคุณสุภาพสตรีอย่าเผลอเปิดดูหน้าท้องตัวเองกันนะครับเดี๋ยวจะไม่สบาย เอาแล้วครับงวงก็ค่อยๆนะครับเป่าเขาของแกนะครับขาค่อยๆเหยียบฉากนะครับส่วนที่น้องแบงค์โยกอยู่นี่นะครับเพื่อให้อารมณ์นะครับเข้ากับเสียงเพลงนะครับ ดูท่าทางจะมันนะครับเพลงนี้ไปตะกร้านะครับจำนวนสามลูกกันนะครับ มาชม มาแล้วครับเดินลงมาเลย โอเคครับมาแล้วขอเสียงตบมือกันสักหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เป็นชาวต่างชาตินะ ขอบคุณมากที่เราร่วมสนุกนะครับขอบคุณครับ เอาละครับเมื่อพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลูกแรกกันเลยนะครับมาดูกันว่าน้องแบงค์เราจะโยนเข้าหรือไม่เข้านะครับ เอาละครับตั้งสมาธิให้ดีนะครับเตรียมตัวกันให้เรียบร้อยนะครับว่าอย่างไรครับน้องแบงค์เริ่มกันที่ลูกแรกครับ เริ่มแล้วเริ่มเลยนะเว้ยโอเค มาดูกันต่อครับลูกสุดท้ายครับ ว่าอย่างไรลูกลูกสุดท้าย เอาละครับเล็งเดินไปลอกล่อพี่ตรงกลางลงที่เข้าไปแล้วลูกเจ แบบมีการสับขาหลอกด้วยนะครับน้องแบงค์เรานะครับเราผ่านครับโปรแกรมนี้ฉากนี้กันนะครับ เอาละเดี๋ยวให้น้องแบงค์เข้าที่พักผ่อนกันยืนรอกันนานแล้วนะครับบางคนก็อยากเห็นเนี่ยคุณยายบุญมีของเรากันบ้างนะครับ ถึงโปรแกรมของคุณยายบุญมีกันแล้วนะครับ โปรแกรมนี้ฉากนี้ครับคุณยายบุญมีก็จะมาเดินก้าวข้ามนะครับพี่เลี้ยงของเรากันนะครับมีกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือนะครับเตรียมหยิบขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายภาพกันได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งวันบอก เอ่อ ใช่ครับการบังคับช้างครับบนคอช้างกันนะครับ เอาแล้วครับเล็งเครื่องขึ้นฮะ ว่ายังไง โอเค เราผ่านพ้นไปแล้วในโปรแกรมนี้ฉากนี้กันครับ แสดงของน้องช้างนะครับอยากจะหยิบยื่นรางวัลน้ำใจและสามารถหยิบยื่นให้กับน้องช้างกันได้นะครับเรียนเชิญกันเลยนะครับจะขี่หลังช้างกันใหม่โอกาสหน้านะครับและสำหรับท่านที่นะครับจะเดินชมฟาร์มต่อนะครับก็เดินชมได้เลยนะครับตามอัธยาศัยของท่านนะครับ เราก็มีสิงสาราสัตว์นะครับมากมายนะครับให้ท่านได้เดินชมนะครับรอบฟาร์มกันนะครับร้านค้าอาหารนะครับเต็มฟาร์มไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านลูกชิ้นทอดนะครับร้านน้ำแข็งใสนะครับร้านน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับสามารถเดินไปเลือกซื้อเลือกหาก็ได้นะครับ อยู่ด้านหน้าลานแสดงโชว์ช้างนะครับร้านลูกชิ้นทอดร้านน้ำแข็งใสนะครับและร้านน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ
นู่นทางนู้น
เดินไป
นี่ไง เห็นไหม เออ ระวังตกร่องนะ โอ้ลูก ลูกจะให้ยังไงอ่ะ โต มีแต่หญ้าเต็มเลย เห็นไหมเนี่ย เห็นยังใต้น้ำเนี่ย เลยเงียบเลย มองเลย อุ้มเหมาอุ้มลุงอยู่ไหน เออหนูเป็นลิงร้านย่าเหรอ โอ้หนูเป็นลิงร้านย่า
สวัสดีครับ ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ